ทุเรียนเป็น ยอดไม้กวาด ยอดก้านธูป มีอาการเป็นแบบไหนอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับมาดู อาการของทุเรียน ที่ยอดเป็นก้านธูป เป็นยอดไม้กวาดนะครับ เป็นสมาชิกลองสังเกตดูตรงนี้นะครับ อาการเป็นแบบไหนอย่างไรและมีผลกระทบข้างเคียงเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมาดูนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร โดยภาพรวมต้นนี้นะครับ หนึ่งปีแล้วนะครับแต่ใบไม่สมบูรณ์นะครับนี่เพื่อนสมาชิก ยอดอาการที่เป็น นี่เขาเรียกว่ายอดเป็น ก้านธูปนะครับพอขยับลงมาเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ย้อนแสงหรือเปล่านี่เป็น ยอดไม้กวาดครับ มันจะเป็นยอดถี่ๆนะครับแล้วก็ มีก้านธูปหลายๆก้านรวมกันนะครับเดี๋ยวย้อนแสงนิดนึง มามุมนี้ครับ นี่ครับ ยอดเริ่มเป็นไม้กวาดนะครับ นะครับ มานี้นะครับเป็นไม้กวาด บริเวณใบนะครับสังเกตจากใบพวกนี้จะขาดธาตุ ทั้งธาตุเหล็กนะครับ ทั้งธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กก็ขาดนะครับธาตุแมกนีเซียมก็ขาด ก่อนหน้านี้ขาดสังกะสีมาก่อนนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เกิดจากอาการ หลายสาเหตุนะครับที่เป็นอาการแบบนี้นะครับหลายสาเหตุ จากการที่หลักๆก็คือมาดูตรงนี้ครับเพื่อนสมาชิก สาเหตุที่หนึ่งนะครับ นี่ข้างล่างนี่เป็นเป็น เป็นอ่า คือเป็นก้านธูปไปหมดแล้วนะครับ ครับ ประมาณนี้อาการแบบนี้นะครับสาเหตุหลักๆคือรากเน่าโคนเน่านะครับตัวนี้เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกสาเหตุอยู่ตรงนี้เองนะครับปลูกลึกนะครับ แล้วเราเสริมโคกที่หลังนะครับจึงทำให้ตรงนี้เป็นแอ่งนะครับพอเป็นแอ่งปุ๊บเนี่ย ฝนตกหรือเรายิงหัวสปริงเกอร์เข้าไปเนี่ยมันจะขังพอขังปุ๊บรากพวกนี้มันจะเน่าครับพอเน่าเสร็จนะครับพอรากรากเน่านะครับรากที่อยู่ลึกๆเน่าส่งผลครับ ส่งผลนี่ส่งผลต่อยอดขึ้นมาที่ยอดครับขึ้นมาที่ยอดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ขึ้นมาที่ยอดแล้วในขณะเดียวกันรากเขาดึงอาหารไม่ได้นะครับเนื่องจากน้ำขัง น้ำขัง น้ำแฉะจนเกินไปจึงกดทับธาตุทำให้ดินเป็นกรดนะครับขาดธาตุพวกนี้นะครับธาตุจุลธาตุนะครับ ธาตุตัวนี้ผมแก้หลายครั้งแล้วนะครับก็ยังก็ยังไม่หายน่าจะได้รอบรอบใหม่นะครับนี่ที่ถอดออกมาหายแล้วครับผมฉีดอาหารธาตุรองจุลินทรีย์ อ่า ธาตุอาหารรองเสริมนะครับแล้วก็สาหร่ายอะมิโนเข้าไปนะครับยอดใหม่น่าจะดีขึ้นนะครับยอดใหม่ๆน่าจะดีขึ้นนะครับ ราดทางดินผมก็เคยราดนะครับในเรื่องของอาหาร รองเสริมนะครับ ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะครับก็ไม่ถือว่าแก้ได้แต่ที่แก้ แก้ไม่ได้ก็คือแก้ไม่ถูกจุดนั่นเองนะครับเราจะใส่พวกอาหารเสริมจุลธาตุนะครับจะเป็นธาตุเหล็กธาตุสังกะสีแมงกานีสหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ลงไปในดินนะครับธาตุพวกนี้ นะครับมันจะ พืช คือมันจะเคลื่อนที่ในพืชค่อนข้าง ยากนะครับยกเว้นเราฉีดนะครับใส่ที่ยอดได้เลยนะครับมันจึงถ้าใส่ลงในดินโอกาสที่จะ ในการช่วยแก้ไขก็จะน้อยลงและอีกประเด็นหลักๆนะครับ ก็คือเราแก้ยังไม่ถูกจุดนะครับถูกจุดจริงๆก็คือรากก็เป็นเชื้อรานะครับก็จะต้องราดในเรื่องของไตรโคโรมานะครับ บี เอส ก็ดีหรือ ซูเปอร์เอ็กก็ดีนะครับหรือจะเป็นเมทาแล็กซิลก็ดีนะครับแล้วก็ขุดดินร่องให้ระบายน้ำออกนะครับให้บริเวณดินโคกรากเขานี้มีการโฟน้ำโฟอากาศได้ดีนะครับแล้วก็เสริมอาหาร จุลธาตุนะครับลงไปในทางใบนะครับก็พอได้โอกาสเห็นไหมครับพอเรา ระงับเชื้อราได้นะครับพวกนี้ยอดพวกนี้ก็จะแห้งไหม้ไปกรอบไปนะครับเนี่ย ก็จะแห้งกรอบไป แล้วก็จะแทงยอดใหม่คืนมานะครับตามหลักต้องใช้กรรไกรตัดทิ้งนะครับพวกนี้ตัดทิ้ง ผมอีกหนึ่งต้นก็เป็นคล้ายๆนี่แหละครับคล้ายๆนี้นะผมก็ได้ตัดแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อาศัยยอดใหม่เอานะครับก็ดึงยอดใหม่ออกมานะครับใส่ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์ที่เคลือบด้วยไตรโคโรมานะครับ ก็ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่ารากเขายังไม่สมบูรณ์แข็งแรงก็ยังเป็นเชื้อโรคอยู่นะครับก็หลบในการให้ปุ๋ยเคมีครับก็ดูแล้วน่าจะไปในทิศทางที่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่จะมาแชร์เพื่อนสมาชิกว่า สาเหตุที่ ยอดทุเรียนนะครับเป็นก้านธูปก็ดีเป็น ยอดไม้กวาดก็ดีนะครับเกิดจากอาการเป็นแบบไหนอย่างไร ประเด็นที่หนึ่งหลักๆก็คือรากเป็นเชื้อรานะครับประเด็นที่สองก็คือเพลี้ยไฟ ลงนะครับเพลี้ยไฟมันจะลงตอนที่มันออกยอด เล็กๆนะครับยอดอย่างนี้แหละครับยอดใบดาบยอดหางปลีแล้วแต่จะเรียกนะครับ พอยอดแบบนี้ถ้าเราไม่ฉีดยานะครับมันก็จะมากินพอกินแล้วใบพวกนี้จะบิดงอแล้วก็ร่วงนะครับพอร่วงเสร็จมันก็จะเหลือแต่ก้านมันเพราะว่ามันกินก้านไม่ได้ครับ แล้วมันก็จะเหลืองไหม้แห้งแบบนี้นะครับเป็นลักษณะอาการแบบนี้ นะครับก็มีอยู่สองสาเหตุหลักๆเท่าที่ ผมได้ทำการทดลองแล้วก็สังเกตนะครับก็จะมีเรื่องของระบบรากแล้วก็เรื่องของเพลี้ยลงนะครับก็จะมีสองประเด็นหลักๆเพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ เพื่อนสมาชิกจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ป้องกันเป็นให้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของที่จะไม่ให้เกิดอาการ ราก เน่าส่งผลต่อ ยอดทุเรียนที่จะ ออกอาการเป็นก้านธูป แล้วก็ ยอดไม้กวาดอย่าง ที่ให้เห็นนี้นะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกได้รับทราบเดี๋ยวผมจะขึ้นประเภทของยาและวิธีการแก้ต่างๆไว้บนคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่ต้องไปไปสืบค้นหายาอะไรต่างๆนะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ